สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .ห้า ครับ ครูก็ นะครับได้สั่งงานผ่านคุณครูเศรษฐานะครับไป เป็นกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหก นะครับหน้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ครับ เดี๋ยว ครูก็จะมาพาทำนะครับเพื่อให้เกิดความ เข้าใจนะครับ พอสังเกตนะครับ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต ก็ยังเป็นบทที่หนึ่งอยู่นะครับก็เราก็กลับไปดูนะครับคลิปที่ครูได้ส่งลงให้นะครับ แล้วเปิดนะครับมาหน้า ยี่สิบสามนะครับ ซึ่งนะครับเราก็จะพบ บันทึกผลการทำกิจกรรมนะครับเป็น ความสัมพันธ์นะครับแบบไหน อันดับแรกนะครับ ซูมนิดนึง ลำดับแรกก็จะเป็น ความสัมพันธ์ระหว่างไก่กับหนอนนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ใครเป็นผู้ล่าใครเป็นเหยื่อ แน่นอนนะครับ ไก่เป็นผู้ล่า เพราะไก่เป็น ผู้ที่ กินกินนะครับ ผู้ที่กินหนอนนะครับ ไก่เป็นผู้ล่า ก็ หนอน ครับเป็นเหยื่อ เราก็จะได้หนอนเป็นเหยื่อ ทีนี้นะครับมีความสัมพันธ์แบบภาวะแบบใดนะครับก็เขาให้พวกเรามามีสองแบบก็คือแบบล่าเหยื่อกับปรสิต นะครับ แน่นอนนะครับเป็นแบบล่าเหยื่อนะครับแล้วก็มาติ๊กถูกในช่องว่างตรงนี้นะครับ ครูขอ ทำ ทึบสีแดงใส่แล้วกันนะครับ เป็นแบบภาวะล่าเหยื่อ ครับ ต่อมานะครับ หนึ่งจุดสอง ก็จะเป็น รูปผึ้งกับดอกไม้นะครับเราก็มาดูว่า เขามีความสัมพันธ์กันแบบใดนะครับ ซึ่ง ซึ่งตรงนี้ใส่ดอกไม้นะครับ เป็นเพราะ Word นะครับพิมพ์นิดหน่อย ไปสองตัวเลยนะ ก็มีความสัมพันธ์กันแบบแบบ มีประโยชน์ร่วมกัน นะครับเป็นการมีประโยชน์ร่วมกันเนื่องจากนะครับ ผึ้งก็ได้ กินน้ำหวานนะครับจากดอกไม้ส่วนดอกไม้เองก็ได้การ ผสมเกสรนะครับ ต่อมา หนึ่งจุดสาม ให้พวกเราไปทำเองนะครับว่าเป็นภาวะแบบใดนะครับกล้วยไม้กับต้นไม้นะครับ ใครเป็นผู้ได้ประโยชน์กล้วยไม้หรือเปล่าต้นไม้หรือเปล่านะครับใครเป็นผู้ไม่ได้และไม่เสียประโยชน์นะครับ แล้วก็เป็นภาวะแบบใดนะครับข้อนี้ง่ายอยู่ ข้อนี้ให้เราไปทำเองนะครับ ต่อมา ข้างล่างนะครับคำถามหลังกิจกรรมนะ สิ่งมีชีวิตที่กำหนดขึ้นที่มีความสัมพันธ์กันแบบใดนะครับ ไก่กับหนอน นะครับมีความสัมพันธ์กันแบบใด ไก่กับหนอนแน่นอนภาวะล่าเหยื่อนะครับ ไก่เป็นคนล่านะครับหนอนเป็นเหยื่อ ขออภัยนะครับเป็น forward เป็นภาวะล่าเหยื่อนะครับโดย ไก่ เป็นผู้ล่า หนอนเป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อ ล่าหลายตัวเหลือเกิน เป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อนะครับ ก็ข้อแรกก็เสร็จไปนะครับต่อมา หนึ่งจุดสอง ผึ้งกับดอกไม้นะครับก็ เหมือนข้างบนเลยนะครับ เราสามารถเอาข้างบนมาตอบได้นะครับสามกล้วยไม้กับต้นไม้อันนี้ไม่เฉลยนะครับถ้าดูเฉลย หนึ่งจุดสาม ของ ข้างบนเราก็จะทำได้นะครับ ต่อมา ข้อสองใหญ่นะครับ สรุปความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตได้อย่างไรนะครับ ก็ได้ถูกต้องเขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์กันในรูปแบบต่างๆใช่ไหมนะครับถ้าใช่ก็ขีดถูก ต่อมา อันที่สองสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มี สิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตไม่มีความสัมพันธ์กันในลักษณะต่างๆอ่านแบบนี้ก็รู้เลยนะครับว่า ข้อไหนถูกนะครับเพราะฉะนั้นภาระงานในวันนี้นะครับก็จะมี แค่หน้า ยี่สิบสาม นะครับของป .ห้า ซึ่งไม่ได้ยากเลยนะครับครูก็เฉลยมา ได้สักครึ่งหนึ่งแล้วนะครับก็ ขอให้พวกเราทำใส่หนังสือแบบฝึกหัดนะครับช่วงนี้เรียนออนไลน์ก็ ตั้งใจเรียนนะครับเดี๋ยวครูก็จะ สั่งงานผ่านครูเศรษฐานะครับไปในคาบเรียนป .ห้า ในทุกๆวันนะครับก็รวมไปถึง วิชาประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับกิจกรรม หนึ่งจุดหก ก็ ครูขอจบเพียงเท่านี้นะครับในวันพรุ่งนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรก็เดี๋ยวครูจะแจ้งครูเศรษฐาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ